สวัสดีครับ ผมทารานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่า reverse crossover ท่า reverse crossover จะเป็นยังไง ไปชมเลยครับ
สเต็ปที่ หนึ่ง ให้เรา drop บอลลงพื้นหนึ่งครั้ง จังหวะที่บอลกำลังจะร่วงเป็นครั้งที่สอง ให้เรายกเท้าข้างที่ไม่ถนัดข้ามบอลไปในลักษณะการวนออกด้านนอก พร้อมกับให้เราใช้เท้าข้างที่ถนัดกระโดดเตะบอลขึ้นมา ฝึกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดความชำนาญ เมื่อเราทำสเต็ปที่ หนึ่ง จนชำนาญแล้ว ต่อมาให้เราลองเดาะแล้วทำ reverse crossover ดู จุดสำคัญของการทำ reverse crossover ก็คือ ให้เราทำในจังหวะที่บอลกำลังจะร่วงลงมาเท่านั้น เพียงเท่านี้การทำ reverse crossover ของคุณก็จะสมบูรณ์
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่า reverse crossover ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหน หรือทำไม่ได้ตรงไหนก็สามารถถามได้เลยนะครับ
เออพี่ครับถ้าผมอยากจะได้ท่าเนี้ยแบบทำเป็นแบบรวดเร็วอ่ะผมมีพี่มีเคล็ดลับอะไรให้ผมไหม
ก็เคล็ดลับไม่มีอะไรมากครับ แค่น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และขยันในการฝึกซ้อม เพียงเท่านี้ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดเลยพี่ขอบคุณครับ
ครับก็ก่อนจะจบคลิป ผมอยากให้เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ